โอ้เป็นช็อกโกแลต
อืมหอมมาก
อุ้ย มันมันโลมันยืด
สนับสนุนโดยกูดพัท ส
สวัสดีค่ะ
วัสดีค่ะวันนี้เรามีขนมจะ
ดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
ชิม
ชิมได้หรือเปล่า
ได้หรือเปล่าวัน
วันนี้เราก็จะมาทำขนมหวานง่ายๆจากอุปกรณ์ในบ้านนะคะ
ไม่ต้องออกไปข้างนอกไม่ต้องไปซื้อ
ใช่ เรามีอะไรบ้างกูด เรามีอุปกรณ์อะไรบ้าง
ไม่รู้
อันนี้คืออะไร
มันเป็นเลย
มาร์ชเมลโล่เฮ้ย อันนี้คือ
ไม่รู้
คอร์นเฟลก
คอนเฟก
แล้วก็อันนี้เป็นช็อกโกแลต
แล้วก็จานถ้วยเปล่า
แล้วก็เป็นถ้วย เรามาทำกันเลยไหม
ๆเลยทำเลยทำเลย
เลย อย่างแรกเราก็จะเอาคอร์นเฟลกใส่ลงไปก่อน
อยากใส่
นี่เดี๋ยวแกะให้
ถูกกว่าเทนะ
อืม มันต้องตัดก่อนกูด
คอนเฟกน่ากินมากเลยแล้วไม่ใส่นมเหรอ นม
อ่ะกดแกะอันนี้รอกดแกะอันนี้รอ
คอนเฟกช็อกโกแลตมาร์ชเมลโล่นมสดใช่ไหมคะ เขาใช้ dark ช็อกโกแลตนะคะ อย่างแรกใช้คอนเฟก
อ่ะแล้วเราก็จะใส่อย่าพึ่ง <laughs> อย่าพึ่งเราไม่ได้ใส่หมดนะ
ทำไมล่ะ
เราใส่แค่นิดเดียว
ทำไมล่ะอยากใส่หมดจัง
นี่ พอแล้ว เฮ้ย <laughs> กินได้ ต่อไปเราก็จะใส่ช็อกโกแลตลงไปข้างบนนะคะ เราใส่ทั้งหมดสี่ชิ้น
หอม
<laughs>
เราใช้เป็นดาบช็อกโกแลตอย่างนี้นะคะ
ไหนคะ
เป็นดาบ
เดี๋ยวใส่ให้ เดี๋ยวใส่ให้ เดี๋ยวใส่ให้
นี่ค่ะดาบช็อกโกแลตของเราเสร็จสิ้นแล้ว
นี่ ต่อไปเราก็จะเอา marshmallow ใส่เข้าไปข้างบนนะคะนี่นี่เดี๋ยวมันต้องเรียง
นี่
มันต้องเรียง นี่อย่างนี้
โอเคจัดกันเลยค่ะ เป็นให้หมดเลย
เรียงข้างๆนะ อย่างนี้นะ เรียงให้เต็ม
แล้วมันก็จะออกมาเป็น
คุณเรียงตรงๆนะ เนี่ย อันนี้มันเอียง เรียงตรงๆ แล้วก็ตรงกลางด้วย เราต้องใส่ให้หมด
โอเค พอเราใส่หมดแล้วเราจะไปกินที่ไหนล่ะคะ
ก็เราเอามาทำขนมไง
ใส่ให้หมดเนาะ มันไม่รู้เราเยอะพอยังเนี่ย
เราต้องใส่ให้เต็มข้างบนเลย
ตอนแรกก็จะ
นะ
ค่ะ
โอ้โห
เราจะไปทำอะไรต่อคะ
เร็ว
หม้ออบ ห้านาที หนึ่งร้อยแปดสิบวัตต์
ไป
เราจะมาเราในชื่อรายการหน่อยแล้วค่ะรายการ มันโลคอนเฟกไส้ช็อกโกแลตเพราะมันมีช็อกโกแลตอยู่ข้างใน
ใช่แล้วอันนี้เราก็อบเสร็จแล้วใช่ไหม
ก็ใจเย็น
เฮ้ย
แข็งจัง
ๆจังเรามาชิมกันเดี๋ยวขอตักดูหน่อยข้างในมันเป็นยังไง
โอ้เป็นช็อกโกแลต
อืมหอมมาก
อุ้ย
ใช่
มันมันโลมันยืด
อืม
<laughs> เฮ้ย มันยืด เฮ้ย อุ้ย
อืม ก็แปลกเลยนะ ร้อนพูดปะกูด ร้อนปะกูดกินไม่ได้หรอก
โอ้
ใครจะกินได้ล่ะ
หืม
กลิ่นเป็นไงคะกลิ่นเป็นไง อ่ะกูดมกลิ่นก่อนค่ะ
ก็คือกลิ่น Marshmallow แล้วก็มีช็อก
Okay.
กูดกลิ่นเป็นไงคะลูก
กินคอร์นเฟลก
กินคอนเฟก
จะปวดด้วยไหม
อืม
รู้จัก
ได้อยู่เนาะ อืมอร่อยกูด ลองชิมไหม อ่ะ
สรุปว่าผ่านไหม
ผ่านไปมันแรกอันนี้
แล้วพี่เกดนะคะ
ได้หนึ่งคะแนน
อ่ะแล้วพี่เกดนะคะ
ผ่านค่ะ
เกดชอบเห็นไหม อันนี้เสียงไม่เป็นเอกฉันท์นะคะวันนี้
คลิปหน้าพวกเราสองคนจะมาทำอะไรกันอีกก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ
รสช็อกโกแลตมันแบบรสชาติไม่ค่อยดีนะแต่
ถ้า
อืม
ก็ได้อยู่
อืมอืม
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์แล้วก็กด
กดแชร์
subscribe พวกเราด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จะไปดูหนังต่อแล้ว ดูได้ยัง
อืม